เฮ้ยทำไมมันใหญ่ขนาดนี้
เป็นไง สวยงามเนาะโอ้
ใช่
โหตรงนี้มุมสวยมากเลยนะนี่ไปมองเห็นปราสาทตรงนั้นด้วย
ห้องน้ำเขาเป็นส่วนต่อเติมจากตัวรถออกมาซึ่งกว้างมากห้องเขาหอมมากเลยป๊าป๊า
โอ้ โห จากนี้ไปห้องพักก็กลายเป็นสวนสนุกเรียบร้อยแค่ออนเซ็นส่วนตัว
สวัสดีค่ะทุกคนแม่แอ
คน น้องกายน้องกาย
น
อยู่ที่ไหนกันอยู่ที่ไหนกัน
วิลล่าปาซอนเขาค้อ้
โอ <laughs> เก่งจังเลยที่นี่สวยงามนะฮะ
ใช่ค่ะ
ข้างหลังนี่น้ำสวยมากอืมแล้วก็มีปราสาทด้วยอ่ะดูสิ
ถูกต้อง คือจริงๆแอบบอก
แอบบอกว่าอะไร
แอบบอกว่าตอนแรกฉันนึกว่าเป็นแบบบูติกรีสอร์ทแบบมีวิลล่าไม่กี่หลังแล้วเข้ามาเฮ้ยทำไมมันใหญ่ขนาดนี้
เป็นไง สวยงามเนาะเอ
ใช่ ค่ะ
ออ่ะเดี๋ยววันนี้จะรีวิวที่พักให้ชมกัน
โอเค let's go มามาถึงนะคะเช็คอินเสร็จแล้วเราก็จะได้ welcome drink แบบนี้เลยนะคะวันนี้เป็นน้ำกระเจี๊ยบ
อืม น้ำกระเจี๊ยบค่ะ
สดชื่นมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเข็น อร่อยไหม มีผลไม้กินด้วยเหรออืม
อุ้ย
เอ้ากายทำไมอยู่ๆฉี่มันเป็นสีแดง
เพื่อนกำเดาไหล
เลือดกำเดาไหล
กายกายเป็นเมน
เอายายอายายายา take สอง take สองอ่ะโอเค ยังยังยัง cut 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 take สาม อ่ะโอเคหลังจากเช็คอินแล้วได้ welcome drink แล้วเขาจะอะไรให้มา
ใช่ เขาให้คีย์การ์ดมาใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะมีคูปองให้เราสองใบ
อืมเป็นอะไร
อันนี้ได้ทุกห้องนะคะ
อ๋อ
เป็น complimentary เลย อันนึงก็คือจะเป็นคูปองกาแฟสตาร์บัค
โอ
ไว้รับต้อนอาหารเช้าพรุ่งนี้ค่ะ
โอเคค่ะเลือกกาแฟได้
นะคะซึ่งรับได้ทั้งเมนูร้อนและเย็นอะไรเงี้ย
โอเค
เลือกได้ในหกเมนูนี้นะคะ สมมติเขาพักสี่คนก็ได้สี่แก้ว คนละแก้วฉ่ำปอดไปเลยค่ะ
อ๋อ คนละแก้วไปเลย ใช้ปอดกินน้ำเหรอคะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ
<laughs> Afternoon tea set ด้วย
โอเค
นะคะ จะกินตรงไหนก็ได้ในช่วงเวลาที่เขากำหนดอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ โอเคเดี๋ยวทริปนี้นะคะเรามากับโรงแรมเชิญมามาเราจะพาไปชมได้ทุกท้าย
ใช่
ห้องเลยทีเดียว
หลายๆ type เลยคือต้องบอกก่อนเลยว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าแบบจะคิดว่าเป็นโรงแรมสำหรับคู่รักแต่จริงๆเขาเป็นโรงแรมแบบว่ามีห้องสำหรับ
อืม อ่า
family แบบเราด้วยเราพาไปชมกันค่ะ
อ๋อ โอ้โห วิวสวยจริงๆที่นี่
เดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องที่เราจะพักในวันนี้นะคะ
ซึ่งก็คือใบน้ำนี่เองใช่ไหมเกณฑ์ฮะใช่ไหมกาย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เอาพักตรงไหน
ห้องพักเราอยู่ข้างหลังนี้ค่ะ
เฮ้ยที่ปราสาทนี่เลยเหรอ่โอ้ห้องพักในปราสาทเลยเหรอ
ใช ใช่ค่ะมาพักผ่อนยังไงให้ประหนึ่งเป็นเจ้าหญิง
ไป เออ
เป็นเจ้าชายค่ะ
เขาเจอ
เออ
ห้องที่เราพักนะคะจะเป็นวิลล่าหนึ่งศูนย์สองห้อง
อ๋อ
โรมันบาร์ค่ะ
อ๋อหนึ่งศูนย์สองโรมันบาสนะคะเก็บไปแทงหวยกันได้ฮะโอเคนี่เข้ามาก็เป็นไงคะ
ค่ะ โหอารมณ์ feel เหมือนอยู่แบบในบ้านเลยจริงๆอ่ะป๊าป๊า
ฮะ เหมือนอยู่ในแบบแบบคฤหาสน์ยุโรปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะห้อง
อ่ะเกณฑ์เกณฑ์พาเขาไปชมหน่อยลูกฮะ
นี่มีสระว่ายน้ำ
นี่นี่อะไร งูมีสระว่ายน้ำเหรอไปดูก่อนเลยอ่ะ
ยังจะถอดชุดว่าย น้ำฟังไม่ก่อน
เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆอ๋อ
น้ำร้อนเปล่าเชฟ
นี่ Roman bath ก็คืออันนี้เลยใช่ไหมอืม
ใช่อุ้ยแล้วก็คือมันเป็นแบบเหมือนมีช่องหน้าต่างเหมือนแบบเป็นโรมันเลยจริงๆเหรอคะ
เออสวยงาม
อุ้ยอยากอุ่นมากเลยอะ
โรมันบาสที่อังกฤษใช่ไหม
นี่แล้วหันมาข้างหลังนะครับกายมันเป็นอะไร
ไกลเอก
นี่ใครชอบอบซาวน่านะคะ อืมนี่ก็สามารถมานั่งอบซาวน่าได้นี่
ใช่ ค่ะ
ทำอาหาร
อืม
ทำอาหารอะไรเรา
ทำอาหารได้เลย
<laughs>
ไม่ใช่ไม่ใช่สำหรับห้องนี้นะหลายคนอาจจะแบบสงสัยว่าเออเราสรุปนอนได้กี่คนกันห้องนี้ผู้ใหญ่นอนได้สี่คนเลยนะคะ
ไป อืม อืมคือถ้ามาเป็นครอบครัวก็นอนได้เหมือนกัน
ใช่ คือไม่อึดอัดนะตรงนี้ก็จะเป็นมุมทานข้าวมี
โอ้
นี่มองเห็นมองเห็นเป็น
มิ
สระน้ำอยู่ข้างหลังนี่อย่างนี้นี่ก็อย่างที่บอกนี่นอนได้สี่คน
ห้องเขาหอมมากเลยป๊าป๊าก็เป็นเตียงแบบใหญ่เบิ่มๆเลยนะมาฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นโซนห้องน้ำนะเข้ามาก็จะมีอ่างล้างมือนะคะส่วนด้านนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำ
อืม อ่านี่มี rain shower นะคะอ่าแล้วก็
แล้วก็
ฝั่งนี้เป็นห้องขับถ่าย
มีชักโครกห้องขับถ่ายค่ะ
อืมมีสายฉีดให้เรียบร้อยอืม อ่าอันนี้ห้องแรกเราก็ประทับใจแล้วเนาะ
ถูกค่ะเจนอยากกินขนมไหมครับ
อ๋อ
อยาก
นี่มินิบาร์นี้ทานฟรีหมดเลยนะคะมีมาม่าด้วยแล้วก็นี่ค่ะ กาแฟชงแบบนี้เลยนะคะเป็นของ Starbucks เยี่ยมไหมลูก
กินอันนี้
โอเค
อ่าเจ้าหญิงออกจากปราสาทแล้ว
เราจะเดินกับโปรโปรยโปรยอย่างนี้ไปตลอดทาง
เออเดินอย่างนี้ก็คือว่าสวยงามเก็บฝุ่น <laughs> เก็บฝุ่นไปตลอดรีสอร์ทนะโอเคไปไหนคะเนี่ย
คาเฟ่ค่ะ
อ๋อตรงนี้เขาจะมีคาเฟ่เหรอ
ใช
อ่าไปดูกันนะนี่อันนี้น่าจะเป็นสตาร์บัคใช่ไหมคะ
่ ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าสตาร์บัคที่นี่เนี่ยก็คือว่า
ไม่ใช่ Starbucks Thailand
อ๋อเป็นสตาร์บัคที่
เป็น Starbucks ที่ซื้อลิขสิทธิ์มาจากอเมริกาแต่เป็น Starbucks ของแท้นะ
อ๋อ ของแท้นะไม่ได้ของปลอมนะอ๋อ
ไม่ใช่ของปลอมเพราะฉะนั้นแบบโลโก้ใช
โลโก้จะไม่เหมือนอ๋อแต่ว่าเครื่องดื่มก็จะไม่เหมือนด้วยใช่ไหม
่ ถูกต้องค่ะ
โอเคแต่ว่าก็ยังมีเป็นกลิ่นสตาร์บัคแบบ original แล้วกัน
ใช่
อ่าไปนี่ นี่คือคาเฟ่เขานะคะ
ไม่นึกไม่ฝันเลยนะว่าในกลางป่าหุบเขาแบบนี้จะมีร้าน Starbucks
<laughs> มีสตาร์บัคนะ
เฮ้ยนกยูงป๊าป๊า
ไหนนี่พนักงานสตาร์บัคที่นี่เป็นอย่างนี้เหรอฮะ
เขาเลี้ยงเขาอยู่ในนี้อยู่แล้วเหรอ
สั่ง สั่งกาแฟหน่อยครับเอา
อุ้ยป๊าป๊ามันตกใจป๊าป๊าช่วยๆสิเสียงเบาๆหน่อย
สั่งกาแฟหน่อย เอ้ยทำไมมี
เดี๋ยวเดี๋ยวนกยูงเข้ามาได้ไง
เดี๋ยว มันมันบอกมันหิวกาแฟล่ะมันปกติอยู่ในนี้ป่ะครับ อ๋ออยู่
เดินปกติอยู่
อ๋อ
ว่าน่าจะร้อนเนาะก็เลยเข้ามา
อ๋อวันนี้ร้อน <laughs> เลยเข้ามา
เซตนี้นะคะเป็น complimentary รวมอยู่ในห้องพักเรียบร้อยแล้วเนาะ
ได้ทุกห้องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ของกิน
กินใช่ไหม
กินอึนกยูงเหรอ
ไม่ใช่
เดี๋ยว ไม่ใช่ใน afternoon tea
ไม่อันนี้บลูเบอร์รี่
เออ อ่าเป็นไงอยากเล่นน้ำแล้วเหรอฮะ น้ำอุ่นไหมครับกาย
น้ำอุ่น
เหรอดีไหม
ดี
โอ้ดี
นี่คืออ่างโรมันบาส
อ๋อสบายเลยเหรอ
อุ่นมากโอ้ย
อืมเดี๋ยวป๊าป๊าไปเปิดลมให้ก่อนนี่มันยังไม่ได้เปิดลม ตอนนี้มีลมเป่าแล้วเห็นไหม
ลมเย็น
นวดหลังเหรอนวดหลัง
อ่ะไปลมเย็นมากเลย
อืมลมเย็นเหรอ
จักรจีมือจักรจีมือเพราะอะไรรู้ไหมลม
วิลล่าป่าสน เขา จักรจีมือ อ่า
มือและ
อ่าเย็นนี้นะครับวันนี้เราจะมา
หมูกระทะปังปู
<laughs> ดินเนอร์กันนี่
โอ้ยหยุดหยุดหยุดยังไม่ได้ครับลูก
นี่นี่เป็นหมูกระทะชุดซีฟู้ดอืม
อย่า จะบอกว่าเขาจัดจานมาน่ากินมากเลยแบบป๊าแล้วนอกจากหมูกระทะนะเขาก็จะมีอาหารไทยอื่นๆนะ
อืม นั่นดีอืม อืมคัด
มะระผัดไข่สามชั้นทอดน้ำปลา
นี่
อืม
อย่างงี้
โอเคตอนนี้ได้ยังครับเริ่มได้กันยัง
ได้แล้ว
ฮะ ได้ยัง
เริ่มได้แล้วได้ทำ
ได้ทำ
นี่
เจนหิวยัง
นี่นี่นี่
ฮะ
อยากกินนู่น
แล้วอากาศอากาศก็แบบดีด้วยนะเออ
ร้อนนะร้อนนะ ร้อนมากเลยนะลูกจะบอกว่ามาเขาค้อทริปนี้นะ
อืม
ยังไม่เสียเหงื่อสักกระติดเลยอะ
เหรอ
แม้กระทั่งกลางวันร้อนก็คือร้อนแบบพอดีพอดีอะอินไม่ได้แบบโอ้โห
เออเออเออ อากาศดีถือว่าอากาศดี อร่อยไหมครับเกณฑ์ฮะเยี่ยมไหม
อร่อยไหม
เยี่ยมไม่ร้อนเลย
อืม <laughs> ปิ้งกันมันไปเลยนะฮะเป็นไงกายเป็นไง อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวชิมนะ
อร่อย
อร่อยเหรออืมอืม
ร้อน
อร่อยไหมครับ
ร้อน
อืมแต่มาม่า
อ่ะ
นิ่ม
อะชอบบรรยากาศมากเลยค่ะป๊าป๊า
เออ อืมดีมากอ่ะเดี๋ยวขอตัวกินกันก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
อืมดู <laughs> Good morning
Good morning เช้าแล้วนะคะ จะบอกว่าอาหารเช้าที่นี่เนี่ยน่ากินมาก
ดีมากอืมนี่มียันหมูกระทะเลยนะ
น่ากินมาก เออ ไข่กระทะไม่ใช่หมูกระทะ
เออเออ
ไข่เนี่ยก็คือมีทั้ง
เมื่อวานยังอร่อยอยู่ติด
นี่ข้าวผัดกุ้ง
หมูปิ้งก็มีข้าวผัดก็มี
ข้าวผัดกุ้งมีขนมจีบนี่ของหวานเป็นขนมถ้วยแล้วก็คือแบบ
ขนมจีบอืมมีซูชิยังมีอ่า
นี่ป๊าป๊า
อะไร
ไส้กรอกดีมาก
ดีมากเหรอ
ผักสดมากวันนี้ค่ะถูกใจใช่เลย
อ่าอันนี้ก็คือเรามาสี่คนรับได้สี่แก้ว
ใช่ตอนนี้รับสองก่อน
เราก็ทยอยรับมาก่อนสองเดี๋ยวตอนบ่ายเอาอีก
นี่ออมเล็ตเหรอ
ไม่ใช่
ไข่กระทะ
ไข่กระทะครับอ่ะเดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะ
Good morning again <laughs> วันนี้
อาเต้นอาเต้น
ตามที่สัญญาไว้ว่าเราจะพาทุกคนมาดูห้องหลายๆ type ของที่นี่นะคะ
ครับ
อ่าวันนี้นะคะ เริ่มต้นด้วยการ
มาด้วยมูด
ดูห้องรถบ้านป๊าป๊าตามเข้ามาเลยค่ะ
รถบ้านคาราวานเหรอ
ใช่
อ่ะดูจากภายนอกก่อนละกันมันมีอะไรบ้าง
ค่ะ ใช่ตรงนี้นะคะก็จะมีแบบว่าโซน
อืม นั่งเล่นเหรออ๋อมีเตาบาร์บีคิวด้วย
โต๊ะทานอาหารนั่งเล่น เรามาจั่วก็ได้เรามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บาร์บีคิวชาบูแจ่วฮ้อนตรงนี้ก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ
อ๋อ อ๋อโอเคถ้ามองลงไปข้างล่างนี่มีมุมนั่งเล่นอีกใช่ไหม่
ใช
อ๋อตรงนี้มีมุมนั่งเล่นอีกนะ
อุ้ย เหมือนเขาทำบ่อเหมือนให้ผิงไฟได้ถ้าช่วงอากาศหนาวๆก็คงจะด
ใช่ เออี ล้อมวงค่ะเออ
แล้วก็แบบมองแบบ
แล้วก็มี
ฉากหลังเป็นบึงน้ำสีฟ้าๆสวยงาม
อืมมี bean bag นั่งพักผ่อนตรงนู้นด้วยตรงตรงข้างนอกนี่มีอ่างด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
แช่ตัวได้จริงไหม
แช่ได้จริง
เหรออ่ะไปดูหน่อยสิอ่ะเปิดแค่เนี้ย อ๋ออุ้ยนี่นะนี่ท่ามกลางธรรมชาตินะเนี่ย
<laughs> ใช่ค่ะ
เออนี่ก็มองไปเห็นเอ่อบ่อเขียวๆด้วยทะเลสาบนะ
ใช่แล้วอ่ะตรงนี้นะคะ
เออมี มีซาวน่าเช่นเคย
มีซาวน่าเหมือนกัน
อ๋อน้องกายเปิดดูสิอ่า นี่
ดูสิ
อ่าปิดเข้าไปห้ามออก <laughs> เออ
มันลงไปได้
แล้วยังมีทางลงเดินมาตรงนี้อีกบอกว่าตามมา
เออ อ๋อ
ว้าว
อ๋อ
มี bean bag
โอ้ตรงนี้มุมสวยมากเลยนะเออเนี่ยดูสิ นี่ไปมองเห็นปราสาทตรงนั้นด้วยเนาะเออ
อ่าฮะ
แสงกำลังสวยทีเดียว
ฉันมารอพี่ที่ท่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนละเรื่องนอนพักผ่อนดูไปแล้วตรงนั้นก็เป็นมุมนั่นแหละ
เมื่อกี้ที่เราตอบ
อาจจะนั่งคุยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะอุ้ยไม่อยากจะคิดเลยถ้าสมมติแบบปลายปีอากาศหนาวๆเย็นๆมันจะฟินสักแค่ไหนป๊าป๊า
เออ อ่าใช่ อ่ะ
ไปไปชมในตัวรถบ้านกันดีกว่านะคะ
อืม
นี่ ห้องนี้จริงๆเขาก็จะทำดีไซน์ไว้สำหรับผู้ใหญ่เข้าพักสองท่านนะคะแต่ถ้าสมมติบ้านไหนมีเด็กเล็กๆก็สามารถแอดเป็นแบบว่าเตียงเสริมตรงนี้ได้
อืม อืม
ของทุกอย่างบริการทุกอย่างเหมือนกันมีเครื่องชงกาแฟ
อืมอืมใช้ของ Starbucks ด้วยนะ
มี มินิบาร์ทานฟรีอะไรอย่างนี้นะคะ
นี่มีเตามีเตามีเป็น ตู้ยงตู้เย็น
ใช่ค่ะ
มีที่เก็บของนะครับ
แล้วก็เตียงนอนตรงนี้ก็จะเป็นไซส์ห้าฟุตนะคะ
แล้วก็เตียงนอนประมาณนี้ อ่ามีทีวีให้ด้วย
อืมมาดูห้องน้ำ
เฮ้ยห้องน้ำเขาจะเข้ายังไงอะมันจะเล็กไหมบน
ห้องน้ำเขาเป็นส่วนต่อเติมจากตัวรถออกมาซึ่งกว้างมากใช่ค่ะ
โอ้ โหย ก็โอ้โหนี่นี่อันนี้แบบไฮเทคด้วยนะน่าจะแบบพ่นน้ำออกได้หลายทาง
มีแบบว่าหลังคาช่องแสงอะไรอย่างนี้นะ
เออ เออโอ้มีหลังคาช่องแสงด้วยเหรอเออจริงเนาะ
เออคือบางคนแบบพักห้องรถบ้านเขาจะกลัวว่าแบบเออห้องน้ำมันจะเล็กหรือเปล่าแต่จริงๆคือแบบ
เออไม่อึดอัดไม่อึดอัด เออ นี่ แล้วก็ ชักโครกเป็นแบบญี่ปุ่นด้วยนะเออแบบล้างอัตโนมัติ
ใช่ ปรบมือให้เลยห้องคาราวานนะคะ
เออได้บรรยากาศเอออ่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องอื่นๆต่อ อืม
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Clubhouse นะคะ
อื ม
เป็นเหมือนคล้ายๆอารมณ์ sport club ให้ทุกคนมาแบบ enjoy พักผ่อนออกกำลังกาย
นี่แกมี แกมีอะไร
นี่แล้วตรงนี้ก่อนตรงนี้ตรงนี้จะเป็นอะไร
สระว่ายน้ำ
อ๋อสระว่ายน้ำส่วนกลางใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาเรียกว่าสระออนเซ็นนะคะ
เย็นไม่ไม่
ก็ตรงนี้ก็มีซาวน่านะฮะที่นี่อ่าตรงนี้มีซาวน่าเหมือนกัน
ใช่ จะบอกว่าที่นี่
กันสนุก
ซาวน่าเยอะมาก
ซาวน่าเกลื่อน <laughs> ก็จะมีห้องออกกำลังกายย่อมๆค่ะ
อ๋อโอเค
ใช่
อ่ะไปดู
เข้าไปดู
kids club กันนะเออห้องต่อไปเป็นอะไรครับกาย
เป็นที่ขับ ถึงคิวของช้างมาแล้ว
kids club นี่ ก็จะมีห้องเขาไม่ได้ใหญ่นะครับก็จะมีของเล่นพอประมาณ นี่น้องเกณฑ์ก็อ่านนิทานกับแม่แอนอยู่
ช้างหนูอยากจะเล่นชิงช้าแต่มีคนรอเล่นอยู่หลายคนเลย
ประมาณนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจะพามาดูห้องพักอีกห้องหนึ่งนะคะห้องนี้ชื่อว่า The Cube นะคะเข้ามาก็คือจะเป็น ห้องนั่งเล่นใหญ่ๆแบบนี้มีโซฟา มีโต๊ะทานข้าว ตู้เย็นขนาดใหญ่นะคะ มินิบาร์ชากาแฟอะไรเงี้ยเหมือนเดิมเลยนะคะ
อืมอืมอืม
นะโดยห้องนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดสองห้องนอนด้วยกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีแบบว่า
อันนี้ห้องนอนห้องนอนเอ้ยไม่ใช่ห้องน้ำห้องน้ำแบบไอ้นี่ก่อนขับถ่ายอย่างเดียวนะ
ชักโครกขับถ่ายนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นห้องอาบน้ำ
ห้องอาบน้ำนะอ่านี่
นะคะตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งห้องนอน
อ่าก็แยกเป็นสัดเป็นส่วนมากกว่าอืม
ใช่ค่ะ มีโต๊ะเครื่องแป้งให้ด้วย
อืม
เนาะส่วนด้านนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอน
อืมโอเคอันนี้เรียกว่าห้อง
The Cube ค่ะ
The Cube ก็เหมาะกับครอบครัวเหมือนกันนะ
ใช่ ใช่มีพื้นที่แบบปาร์ตี้สังสรรค์อะไรได้
ค่ะ โอเค ได้เวลาที่เกณฑ์เกณฑ์รอคอยคือทำอะไรครับ
ป้าต้องยันเรือก่อนมัน
เรือเป็ด <laughs> นี่ มาแล้ว นี่
บายบาย
<laughs> โอ้สนุกเขาละมีปลาด้วยนะถ้าใครเห็น นี่ในนี้มีปลาเห็นไหม จะมีปลาเนี่ย ปลามารออาหารปลา นี่ สนุกไหมครับเกณฑ์ นอนบนนั้นเลยไหม ได้คิด
อ่ะวันนี้เราจะมานอนห้องวิลล่าออนซุน
อ๋อเดี๋ยวออนออนอะไรแน่
วิลล่าออนเซ็น
โอเคเป็นสามเหลี่ยม
เขาเรียกว่าบ้าน A-frame
A-frame เหรอคะ
ใช่สามเหลี่ยมหน้าจั่ว
อ่ะเข้าไปดูกัน เข้ามานะครับก็จะเจอกับอะไร
มินิบาร์โซนแต่งหน้า
มินิบาร์ กินมินิบาร์ได้
ไม่อั้น
ผู้
ไม่อั้นได้ไงก็มีจำกัดเท่านั้นฮะ อ่ะ
นะคะแล้วก็นี่ค่ะจะเป็นแบบว่าเตียงนอนของเรา
อื มโอเค
เฮ้ยป๊าป๊าเขามี complimentary เป็นไวน์ด้วยนะ
ฮะโอเคห้องนี้พิเศษนะคะข้างบนมีมีขึ้นบันไดไปได้ด้วยไปไปเด็กๆขึ้นไป
กัน กันเดี๋ยวมือ
เป็นเหมือนอารมณ์ห้องใต้หลังคาค่ะ
เออก็คือนอนเป็นครอบครัวได้แหละนี่นะตรงนี้นอนได้จริงไหมฮะ
จริงสิ
นอนได้จริงเลยเหรอโอ
นอนได้สองคน้แต่เฮียใจจะนอนคนเดียว
อ้าว
อืมไม่ต้องนอนไม่ต้องนอนก็ไม่เป็นไร
อ้าวอ้าว อ้าว อ้าว อืม
นอน
แล้วเราขึ้นมาได้แล้วเราลงไง
นอนไป ห้องอพาร์ตเมนต์
อยากให้เห็นถ่ายตอนถ่าย ดูคนพยายามจะลง
ก็ง่ายนิดเดียวทำไงรู้ป่ะ
ป๊า
นี่ไง กระโดดลงไปเลย
เดี๋ยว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 รอก่อนพี่แป๊บนึงแป๊บนึง
กระโดดลงลง กระโดดเลยกระโดดเลยกระโดดพุ่งตัวไปเลย จากนี้ไปห้องพักก็กลายเป็นสวนสนุกเรียบร้อยเอาไหมคน เอาอีกเอาตายตายอ่าด้านนี้เป็นอะไรครับกาย
เป็นห้องน้ำแล้วก็
เอ่อ
ตรงนี้ก็เป็นแบบอาบน้ำ
อาบน้ำเนี่ยอันนี้ก็มี
ห้องอาบน้ำ
amenity ของ L ใช่ไหม L Spa
แล้วก็ตรงตรงนี้เหมือนมีปุ่มเป็นแบบ steam bath
อ๋อ steam bath อ๋อม้าสามารถอบไอ้น้ำไปด้วยอาบน้ำไปได้ด้วยนะ
โอ้
เออแล้วก็ตรงนี้ก็มีอ่างล้างมือนะส่วนอันนี้เป็น
แล้วก็
ห้องขับถ่าย
ห้องขับถ่ายแบบญี่ปุ่น ก็คือมีแบบอย่างเงี้ยมี
ปะโตปะโต
control เนาะแล้วก็ใครอยากจะดูวิวไปด้วยขับถ่ายไปด้วยแล้วคนอื่นข้างนอกก็ดูไปด้วยก็ได้นะคะดีนะ
ไม่เขาพูดว่าให้ข้างนอกดูเราไปด้วย
อ๋อต่างคนต่างแบ่งปันกัน
พวกชอบโชว์ไม่ใช่ละ
โอเค
ไฮไลท์ของห้องนี้นั่นก็คือ
ตรงนี้นะคะห้องนี้ที่เขาว่าเป็นออนเซ็นนี่คืออะไรคืออันนี้เหรอ
เนี่ย ก็คือแบบเหมือนแบบเหมือนบ่อน้ำญี่ปุ่นนี่มีแม้กระทั่งนั่งอาบน้ำตรงนี้
อ๋อ แช่ออนเซ็นส่วนตัว เออเหมือนกันเลยถ้าใครเคยไปญี่ปุ่นก็คือแบบนี้เลย
ใช่เขาบอกว่าน้ำเนี่ยเหมือนขุดลงไปเพื่อแบบเอาน้ำธรรมชาตินะคะเพื่อเราก็จะมีแร่ธาตุด้วย
นะ อ๋อ โอเค
นะ
ที่สำคัญนอกจากมีเก้าอี้ชมวิวตรงนี้แล้วยังมีตาข่ายด้วย
ใช่ค่ะ
ใครที่ชอบแบบ
เสียวอ่ะ
ตาข่ายขาด <laughs> ตาข่ายขาด
เสียวอ่ะ มันลงได้จริงๆใช่ไหม
ลงได้แหมอืม
ว้าว
อ่า
ห้ามกระโดดนะแกน
นี่
เจมปรีนเหรอ
เดี๋ยวไม่ใช่แทมโปลีน
เออ ไม่เป็นไรหรอกน้ำหนักนิดเดียวลงไปเถอะไปเออลงไป
โอ้ย
แช่น้ำชมวิวไปนี่บ้านเราก็ประมาณนี้นะครับ อืม ยามบ่ายค่ะตอนนี้เรามาแช่ออนเซ็นส่วนตัว
มี
ตอนแรก
น้ำน้ำเป็นไง
แมงมุมด้วย
ตอนแรกนึกว่าตั้งชื่อแค่แบบบรรยากาศออนเซ็นแต่
อ่าแล้วเป็นไงของจริง
นอนจริง <laughs> แต่ว่ามันดีนะเหมือนเราแบบว่าเที่ยวได้ตลอดแล้วมามาผ่อนคลาย
<laughs> ร้อนจริงผ่อนคลาย ร้อนไหมเกณฑ์
ร้อน
เมื่อกี้กว่าจะลงได้นะต้องปรับตัวข้างใหญ่ฮะแต่สบายตัวนะ
นี่มีแมงมุมด้วย
ใช่ค่ะ
ดีอ่ะชอบ
ใช่ค่ะ
นะเออวิวก็ดีส่วนตัวด้วยอ่าใครอยากจะแช่ออนเซ็นไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่น
ค่ะ ค่ะ
เขาค้อก็มี
ออนเซ็นวิลล่าค่ะ
<laughs> เป็นไงที่นี่ชอบไหมครับ
ชอบ
ดีงามมากสวยทุกตรงตรงปกทุกตรง
ชอบอืม <laughs> ดีงามจริงๆชอบมากจริงๆก็มากันได้ที่
ใช่ค่ะ
ถือดี
วิลล่าป่าสนเขา
วิลล่าป่าสน
ๆถือดีๆมา
ค้อค่ะ
อ่ะ
แข่งคนอื่น
<laughs> จะตีกันอ่ะวันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ดู power ของแกนะ
อ่าเอา
เอา อ๋อ
เอา
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย